แล้ว
สวัสดี <coughs> สวัสดีครับคุณกิติพงศ์ครับ
ฮะ
นี่ไลฟ์ YouTube
เอาอะไรในยูทูบอาจารย์
มา YouTube ยังมีคนตามมาดูเลยเอา เสื้อสู่กิริยาครับ
เออ เค ดี อาร์ เค ดี อาร์
เดี๋ยวก็ไปโผล่ในต่อต่ออีกทีครับ เผื่อจะได้อัดฉีดจาก เต้พิโลก
อย่างไรถึงละตัวแรกแซมเปิล แล้วจะผ่านบ้านแดง บ้านแดงบ้านดำ
นี่ครับบายแอนนท์ ที่ได้มงกุฎมงกุฎนี่คือไงครับให้ของขวัญเหรอ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย โอ้คะแนนเยี่ยมชมอันดับหนึ่งเลย คุณสตอรี่โพสต์ Top fan อ๋อ สวัสดีทุกคนครับ Hello everyone นี่ครับเสื้อสูบใหม่จาก เค ดี อาร์ Cylinder Box New Big Piston
เค ดี อาร์ เอ็ก แอ เอ็น
เค ดี อาร์ and Anon นี่ครับ Anon Anon
อืม
Anon ลำลูกกาคลองสี่ครับ ยังไม่นอนกันเหรอครับเนี่ยแต่ละคน Hello everyone โอ้โหณตอนนี้เวลาตีสองครับ
ใน ยูทูบ ไงอาจารย์
อืม
แล้วมันลิงก์ไปไหนไม่ได้
ไม่ไป เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวไลฟ์คู่ดีกว่า เดี๋ยวลงลงแล้วลงแป๊บ เดี๋ยวมาใหม่